สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาเจอแฟนๆอีกครั้งครับ ก่อนอื่นขอบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ครับมื้อนี้แนวทางหวยฮานอย วันที่ 15 กรกฎาคม 2564 ครับ วันพฤหัสครับ เมื่อวานนี้เขาน้อย VIP นะครับ เขาวิ่งรูดเจาะมาบนล่างครับ ให้เจาะเขา81ตรงๆเลยครับ ล่างกับมาวิ่งรูด8พิเศษกับเขามาวิ่งรูด8บนครับ เฉพาะกิจกับคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้แห้งแตกบนแตกล่างเลยครับ นี่แหละครับเมื่อวานนี้ให้9กับ8เนาะครับ9กับมาแต่เฉพาะกิจครับ85มาตัวเจาะบนเลยครับ ล่างก็ออก39ครับให้93พิเศษก็มาวิ่ง8ครับฮานอยปกติหลุดครับฮานอย VIP มา81ตรงๆครับกับหลุดวิ่งรูด8ล่างเนาะครับ ครับวันที่15กรกฎาคมนี้ให้เด่น4ครับเด่น4กับ6พระพุธกับพระศุกร์ครับมาเมื่อนี้เด่น4กับ6วิ่งรูด4 6ครับ ฟันตัวเดียว ฟัน4ครับ4 4 4เด้อครับเมื่อนี้แอดมัก4ครับ ระวังเบิ้ล4 4 6 6ครับ2ตัวเจาะครับ2แนวทาง2ตัวเจาะแอดให้41 42 43 45 64 65 63แล้วก็68ครับ ครับบัดนี้มาเบิ่งแนวทาง3ตัวครับ แอดให้456 647 514 164แล้วก็561เนาะครับก็ขอบอกอีกครั้งเด้อครับหวยมีเข้ามีหลุดก็โปรดใช้วิจารณญาณใช้เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆครับสิเข้าหน่อยเข้าหลายก็เข้าทุกมือครับหวยแอดนะสิเข้าหน่อยเข้าหลายเท่านั้นล่ะ มื้อนี้ให้เด่น4-5ครับ เจาะตัวเดียว4-5ครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อครับ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ขอให้ท่านทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ